หลายๆคนกำลังกังวลอยู่ว่าอุ๊ยการลงทุนนี่มีความผันผวนที่เกิดขึ้น
การลงทุนมีความผันผวนเสมอนะคะจากหลายเรื่องเลย
ครับ อืม
เราควรมีกลยุทธ์การลงทุนที่ดี โดยวันนี้เราจะมาแนะนำค่ะ เป็นกลยุทธ์จัดพอร์ตแบบ Core and Satellite
และตอนนี้อยู่กับโค้ชแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแบม
ดีใจได้เจอทุกครั้งนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับคำแนะนำดีๆเสมอโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนเพราะว่าหลายๆคนกำลังกังวลอยู่ว่าอุ๊ยการลงทุนนี่มีเรื่องของความผันผวนที่เกิดขึ้นในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังมีอยู่ไหมฮะ
จริงๆแล้วในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการลงทุนมีความผันผวนเสมอนะคะการลงทุนในปีนี้ก็จะมีเรื่องต่างๆที่ก่อให้เกิดความผันผวนเช่นกันค่ะ
ครับ โอเคครับแต่แน่นอนอยู่กับโค้ชแอนเราอุ่นใจได้
ใช่
มีเทคนิคใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะ
โอเค
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงการลดความผันผวนจากการลงทุน ดังนั้นแน่นอนว่าเราจะต้องมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ ซึ่งแค่กระจายยังไม่พอนะคะ เราควรมีกลยุทธ์การลงทุนที่ดีด้วย โดยวันนี้เราจะมาแนะนำค่ะ เป็นกลยุทธ์จัดพอร์ตแบบ Core and Satellite อันนี้จะช่วยลดความผันผวนจากการลงทุน และยังเหมาะกับการลงทุนในทุกภาวะตลาดด้วย กลยุทธ์นี้นะคะจะแบ่งเงินลงทุนออกเป็นสองส่วนส่วนแรกคือส่วน Core เราจะจัดเงินลงทุนออกมา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อที่จะเน้นเรื่องการสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว
อืม
โดยเงินส่วนนี้เราจะไปกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ เอาให้ง่ายเลยนะคะ เราก็จะเลือกลงทุนในส่วนนี้ผ่านกองทุนที่มีการจัดพอร์ตกระจายในการลงทุนต่างๆ ไว้แล้ว
อืม
อย่างเช่นกองทุน
อา
เค เอฟ วัน
ครับ
ซึ่งจะกระจายลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ทั้งในและต่างประเทศและกองทุน เค เอฟ Core ที่กระจายลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ต่างประเทศ
ดี
เราแนะนำให้ลงทุนแบบทยอยลงทุนแบบ DCA ด้วย
อืม
หรือว่า Dollar Cost Average
ครับ
เพราะว่าการทยอยการลงทุนจะช่วยลดความผันผวนด้วยการถัวเฉลี่ยต้นทุนซื้อ
อืม อืมอันนี้ส่วนแรกคือ core
ใช่ค่ะส่วนที่สอง
นะครับ
Satellite เป็นส่วนเสริมนะคะ โดยเราเอาเงินส่วนที่เหลือ ตะกี้ที่เราเหลือเอาไว้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเน้นเรื่องการสร้างผลกำไรระยะกลางถึงสั้น โดยการนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนแบบจับจังหวะตลาดค่ะ
อืม
เช่นช่วงไหนบ้าง จังหวะที่ราคาลงมาเยอะมากๆ หรือจังหวะที่ได้ปัจจัยหนุนเพิ่มเติมเข้ามาเราก็เลือกลงทุนในจังหวะที่น่าสนใจเข้าไปได้เลยค่ะ
อืม อืมดีเนอะก็เป็นเหมือนแบบโค้ชกำลังแนะนำว่าอะลงในคอสัก หกเจ็ดสิบ บาท
ค่ะ
อีก สามสี่สิบ บาทก็มีเผื่อไว้
บูได้
บูอ๋ออ่ะบูได้เออดี
นะอยากบูได้บู
เออแต่เมื่อกี้เห็นโค้ชพูดถึงเรื่องของระยะเวลาการลงทุนที่เป็นแบบระยะยาวหมายถึงกี่ปีครับเนี่ย
นะคะ ค่ะ อ่าระยะเวลาเนี่ยเราต้องลงทุนให้นานขึ้น เพราะว่าเราจะได้ลดผลกระทบจากความผันผวนที่เกิดขึ้นระยะสั้น
ครับ
ดังนั้นแนะนำให้ลงทุนนาน ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไป การลงทุนแก้เกมนี้เหมาะมากๆกับแผนการลงทุนระยะยาวค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแผนเกษียณและลดภาษีด้วย อาร์ เอ็ม เอฟ เราสามารถเลือกลงทุนในส่วนของ Core เป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ที่อยู่ในกลุ่มกองทุน เค เอฟ วัน หรือ เค เอฟ Core ก็ได้ โดยแนะนำให้ลงทุนแบบ DCA รายเดือน
ครับ
และส่วนของ Satellite สามารถเลือกเป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนในหุ้นรายประเทศ หรือหุ้นตามกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆ ตามจังหวะที่น่าลงทุนเพิ่มได้เลยค่ะ
และอีกอย่างทราบมาว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากยอดเงินลงทุนในกองทุนลดหย่อนภาษีตลอดปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด มีโปรโมชั่นดีๆ จากทางบลจกรุงศรีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีทุกปีนะคะอ่า
อืมอ่ะงั้นห้ามพลาดกันเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับโค้ชแอนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และนี่คือ Krungsri The Coach ครับ คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้นี่ใครที่ยังไม่กด subscribe นะฮะ ฝากด้วยแล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยนะฮะใน อี พี ถัดไป แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ทั้ง KrungsriSimple Facebook และ YouTube เลย วันนี้แบมกับโค้ชแอนขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครที่ไม่กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ รวมถึง KrungsriSimple ทั้ง Facebook และ YouTube นะ กดเลย